สวัสดีค่ะบิวนะคะ
สวัสดีครับ ภูมินะครับ วันนี้เราอยู่ที่ David Russell Apartment หรือเรียกง่ายๆว่า ดี อาร์ เอ นะครับ
ก็ ดี อาร์ เอ จะเป็น apartment complex ที่ modern หน่อย แล้วก็เอ่อมีคนอยู่ประมาณพันกว่าคนนะคะเอิ่มทุกคนจะมีห้อง en suite แล้วก็เป็น share flat กัน ห้า คน
ส่วนในเรื่องของ ระยะเวลาในการเดินทางนะครับ อันนี้เป็น Uni Accommodation ที่เรียกได้ว่าน่าจะไกลจากตัวเมืองมากที่สุดเลยนะครับ แต่ว่าจะเป็นยังไงเราไปดูกัน ครับ ตอนนี้เราก็อยู่ที่ reception ของ ดี อาร์ เอ นะครับ ใน reception นี้ก็จะเป็นพวกโรงอาหารแล้วก็ มี leisure ต่างๆ เช่นโต๊ะปิงปองหรือว่าพูลครับ ส่วนใครมีปัญหาเรื่อง อะไรก็ให้มาแจ้งตรงนี้ แล้วก็อีกเรื่องนึงก็จะมีพวก ห้องคอมพิวเตอร์ครับ เป็นพวกปรินเตอร์พวกนี้ให้มาใช้ได้ ตอนนี้เดี๋ยวเราไปดูห้อง ของ ดี อาร์ เอ นะครับ ไปกันเลย การอยู่ที่ ดี อาร์ เอ เนี่ย มันจะเหมือนเป็นแยกเป็นตึกๆนะครับ เป็นเหมือนอพาร์ตเมนต์ต่างๆ แล้วก็ในหนึ่งตึกก็จะมี สามสี่ ชั้นนะครับ แล้วก็เป็นหนึ่งชั้นก็จะมีประมาณ สี่ ห้องรวมถึงห้องที่เป็นสตูดิโอด้วยนะครับ ตรงโซนเนี้ยมันจะเป็น David Russell Apartment แล้วก็มีอีกอย่างหนึ่งคือ Five Park แต่ว่าคือไม่ต้องงงนะครับว่ามันมันเป็นอย่างเดียวกันอะแค่คนละชื่อเฉยๆ โอเคครับ ตอนนี้เรามาถึงตึกของเราละ เดี๋ยวเข้าไปดูกันนะครับ หนึ่งข้อเสียของที่นี่เลยหลักๆเลยเวลามาแล้วมีของเยอะๆมันไม่มีลิฟต์นะครับเพราะฉะนั้นก็ออกกำลังกายโทรศัพท์
บันไดมานะคะก็จะมีสามแฟลตต่อชั้น เดี๋ยวเราเข้าไปดูกัน
แฟลตมันก็จะอยู่กันห้าคนนะครับ แล้วก็จะมี kitchen แชร์กันห้าคนเดี๋ยวดูห้องก่อน
ที่บอกแฟน
โอเคครับ เรามาถึงห้องนอนแล้วนะ ของที่นี่ก็เอาอย่างที่เห็นว่ามันจะเป็น ensuite แล้วก็ หลักๆก็จะมีพวกเตียงโต๊ะ แล้วก็ตู้เสื้อผ้า แต่ว่าผมบอกเลยว่าตู้เสื้อผ้าที่เนี่ยใหญ่ได้ใจจริงๆ ใหญ่ใหญ่ที่สุดแล้วที่อยู่มาเนี่ย ส่วนห้องน้ำก็สะดวกสบายห้องอาบน้ำ
แล้วที่ ดี อาร์ เอ เตียงก็จะเป็นเตียง double นะคะ แล้วก็มีที่เหลือเฟืออยู่ในห้อง
อืมถือว่าห้องค่อนข้างใหญ่เลย ก็ประมาณนี้นะครับ สำหรับห้องของ ดี อาร์ เอ ต่อไปเดี๋ยวไปดูห้องครัวกันต่อนะครับ นี่ก็เป็นห้องครัวของ หนึ่ง share flat นะครับ ก็จะเป็นใช้กันห้าคนนะ แต่ละคนจะได้cupboard ของตัวเองรวมถึง จะมีกุญแจของใครของมันนะ ล็อกได้ ที่เนี่ยอีกอย่างหนึ่งที่ดีเลยนะ คือมีเครื่องล้างจาน เครื่องล้างจานที่ใช้นะ เปิดยังไงไม่รู้ช่างเถอะครับ
ตู้เย็นก็มี
แล้วก็ตู้เย็นก็แชร์กันห้าคน
ใช้ได้แบบสบายๆ
สบายสบาย แล้วก็มันก็จะเป็นโซนที่แบบมานั่งคุยกันมาจัดปาร์ตี้อะไรอย่างนี้ได้ แล้วก็หนึ่งห้องครัวก็จะมีทีวีให้นะครับ แล้วก็โซฟามานั่งคุยกันจัดปาร์ตี้อะไรก็ แล้วแต่สะดวกสบายครับอยู่ที่นี่ ประมาณนี้สำหรับอืม ห้องครัว ดี ไอ เอ โอเคครับ เดี๋ยวเราจะดูทางเดินเข้าเมืองกันนะครับ แล้วก็เดี๋ยวไปดูบรรยากาศรอบๆของ David Russell Apartment กันไปดูกัน การอยู่ที่นี่ก็ค่อนข้างสะดวกสบายเลยนะครับมันมีทุกอย่างแล้วก็การที่ผมอยู่มาหนึ่งปีเนี่ยผมแนะนำให้ซื้อจักรยานนะครับ เพราะว่าการเดินทางไปไหนมาไหนเนี่ยก็จะสะดวกสบายมากขึ้น ส่วนในเรื่องของ utility ต่างๆ เช่น พวก การซักผ้าก็จะมีห้องซักผ้าเป็นห้องรวมฝั่งนี้นะครับตรงนี้ แล้วก็ในบางจุดเนี่ยก็จะเป็นที่จอดจักรยาน เป็นพวกไมค์แชร์ให้แชร์กันนะครับไม่ได้มีแบบของใครของมันนะ แล้วก็ อีกเรื่องหนึ่งคือการทิ้งขยะก็จะมีจุดทิ้งขยะของเขานะครับ แล้วก็เขาจะแยกขยะกันนะที่นี่ โอเค เดี๋ยวเราไปต่อกันเลยครับ โอเคครับ ก็ทางที่เราเดินมาเนี่ยจะเป็นทาง หลักๆที่นักเรียนส่วนมากจะใช้เดินไปนะมันเป็นทางที่ติดกับ โรงเรียนประถมนะครับ แล้วก็โรงเรียนประถมมัธยม แล้วก็ จุดนี้จะเป็นจุดที่ทุกคนเลือกใช้เพราะว่ามันไม่มีรถวิ่งนะครับ จะเป็นเลนจักรยานกับเลนคนเดินอย่างเดียว ทางเข้าเมืองก็จะมีหลักๆสองทางก็คือทางนี้ครับ แล้วก็ตรงไปเลี้ยวซ้ายก็จะเป็นพวก sport center พวกนี้แล้วเดินตรงเข้าเมืองหรือว่า จะมาจากข้างหน้าก็ได้ แต่ว่าส่วนมากนักเรียนที่เป็นพวก STEM อะไรพวกนี้เขาก็จะมาทางนี้กันหมด เพราะว่า ขี่จักรยานสะดวก แล้วก็ ไม่มีรถยนต์นะครับ ประมาณนี้ทางนี้